โอ้ ไอตวดๆเลยบาดนี้ เอาใส่สูตรนอกน้ำแข็งเพิ่นว่ามื้อนี้ ลองเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนี่ เต็มหัวเต็มหัวเลยโอ้คือไอแห้งแท้ <coughs> เอาน้ำแข็งใส่เบิ่งดู เพิ่นว่า นอกน้ำแข็งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นจั่งใดก็ไปชิมเบิ่งนำกัน สิก้อยใส่มดแดงมื้อนี้ โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ บ้ามื้อนี้ได้เป็นเชฟจานเทืองครับมื้อนี้ มากินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก้อยใส่มดแดงหรอวะมื้อนี้
ครับผม
ไปใส่มดแดงเจ้า
อ่ะ จวดจักบาทครับ
เอาสังกะลี กองลงมาหมดแดงมื้อนี้โอ้ โอ้เบิ่งพี่น้องไต่ขึ้นเอาเลยมดแดง <laughs> กองได้บ่สังกะลี
เอาไปได้กระบาตัดลงมาเลยเอาเอา
โอ้ห่างมดแดงพี่น้อง เบิ่ง
โอเค เอา
<laughs>
เอาผ้าตัดลงมาเลย
บ่ตัดหรอก
ทำลายธรรมชาติเนาะ
ทำลายธรรมชาติเพิ่น
โอ้ยจวดพี่น้องจวด
จักว่าไข่เต็มอยู่บ่จักฮะ
โอ้แน่น
โอ้สองสอง
โอ้ย โอ้ย
ขันเลยบ่นี่นะ
แมนครับ เอาซอยกันได้ไหมสังกะลีมาจับเลยนี่
ขันได้ทั้งไข่มันน่ะ
ครับ
โอ้ ทดสอบฝีมือเบิ่งนะครับมื้อนี้มากินซุ่มกันหลายคู่หลายคนโอ้มีแต่ไข่ตรงๆเนาะ
แมน
ขันเลยให้ได้บัดนี้
กันแล้วก็มาซอยแล้วก็โอ้พี่ก็ครัวใส่จวดเราได้
ที่เข้าครัวใส่จวนบ่ได้ว่าซั่น
แมน
มดแดงก็หากินง่ายๆเนาะ <laughs> เบิ่งเบิ่งหางมดแดงพี่เนาะอยู่อยู่เถียงหน้าน้อย <laughs> ไป โอ้ยซอยแล้วเด้อครับนี่ฝีมือการซอยจากซอยบ่ซอยเบิ่งเนี่ยมีแต่แบบเต็มคำเลยครับเบิ่งใส่กับมดแดงโอ้ไตกระไตแท้ๆมดแดงเอ้าบ่ดำยังบ่ทันสวัสดีพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับก้อยหอยหอยหยังเกาะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่ใส่มดแดงใส่ทั้งไข่มันพร้อมครับนี่ เบิ่งโอ้ยมดแดงก็หากินง่ายๆดอก เอ้าพี่อายชายพี่
แมน ครับผม
ที่เป็นผู้ก้อยครับ เอ้า
ครับ
อายชายแล้วเป็นผู้ก้อย
อ่ามื้อนี้ว่างงานนะครับบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยมากินข้าวปลากับบ่าวดำ
เอ้ย
ครับผม
อ่ะก้อยเลยเจ้า
อ่า ครับ
เดี๋ยวทางนี้สิซอยผักหอม ซอยใส่เบิดอยู่บ่บ่เบิดนะเนาะ
เฟสเนาะบ่าวดำเนาะ
โอ้ยเอาเลยครับ
โอ้ย
ใส่แบบแซ่บๆ
อืม
โอ้ หอม หอมบักพริก พ่อเราบอกผงชูรสนะ
ใส่หลายนัวหลายเนาะเขาว่าเนาะ
น้อย
ฮะจัดอีกจังน้อยหนึง
<laughs> มากินข้าวอยู่ข้างห้วยบ่มื้อนี้
แมน
ข้างห้วยเฮ็ดแล้วนี่สิพาลงไปกินอยู่ห้วยพุ่นได้นี่
ครับอ่าข้าวคั่วหอมๆลงไป
ทางนี้ซอยผักหอมทาเลยครับโอ้มดแดงนี่อันตรายคักเด้อพี่น้องเด้อไตคนแท้ๆได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ทาผักหอมบ่
ครับผม
อันนั้นนี่ผักพริกอันน้ำปลาแดกเฮาเด้ใส่แล้วบ่
อ่ะใส่น้ำปลาแดก
น้ำปูน้ำปลา
ครับผม
นี่ผักแกมผักกระโดนครับยอดผักกระโดนอ่อนๆเลยแซ่บบ่แซ่บจึงซีมเอาน้ำปลา
ครับ
ซีมเบิ่งจังใส่อีกมันสิเค็ม
แมน
<laughs> คำมันเค็มแล้วมันสิแก่ยาก
เอ้า บาทนี่หอมรวม
หอมรวม โอ้เต็มกระโตกบากไงเลยบาดนี้โอ้คือสิเป็นตาแซ่บแท้จานนี้จานเฮ็ดสู่กิน
เออสุดยอดสุดยอดไอ้
ซีมซีมซีม
เอ้าให้บ่ดามซีมึงซะก่อนอืม
เข้ากันแล้วบ่ บ่ดำซีมก็ซีมหัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องคัก
คักบ่บ่ดามเบิ่ง
พอดีบ่ต้องเพิ่มหยัง
อืมขอทายอยู่
ไป
ไป
ไปกินเลยพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขุสู่คนครับมื้อนี้ก้อยหอยกับอ้ายชายเพิ่นว่าอยากกินนั่งตากแดดเพิ่นว่าจัดเลยครับ
สวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน้อยหนึง
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศอยู่ไกลนองนำอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนั่งตากแดดอยากฮ้อนแน่จักหน่อยแล้วครับมากับ
สังกะรีวัด
เอ้ยสังกะลีวัดอันนี้บ่าวจานเทืองนะครับ
ครับ
มากินก้อยหอยแซ่บๆนำกันสูตรฝีมือเพิ่นว่าซั่นเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝีมือเอามายับเข้ามา
ฮะ
ใส่แซ่บๆโลดนี่พี่เข้าเอาสังกะลียกให้สังกะลีพร้อม <laughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อมาโอ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆดึงเลยครับนี่โอ้
อ่ะใส่พริกเผ็ดๆจังหน่อยหนึง
อืมแกมผักกระโดนคุณเจ้าบ่ฮ้อนบ่มานั่งกินตากแดดนะ
โอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศจังน้อยหนึ่งมันหนาวมาหลายเดือน <laughs> บ่ดำเลยบ่พอความร้อนมาหลายเดือนเลย
กินอยู่กลางห้วย อากาศเย็น
อืม มันยังฮ้อนตื่มบ่
อืม หัวใหญ่ สดเอาบ่าวสังกะลีจาน
ครับ อ่ะ
กินนำกันหลายคนมันจั่งแซ่บ เป็นไร ฝีมือเจ้าของ
คักได้บ่ดำไหม เดี๋ยวจะไปกินเทื่อนึง
โอ้ย หอยก็หอย
อืม
เชอรี่เหรอครับเนี่ย
บ้านเฮาหากินง่ายอยู่ได้
แม่น
อืมน้ำห้วยน้ำหนองก็พอได้กิน เอา สดเข้าไปบ่สังกะลีก็ได้ อืม
อืมผักกับสุอย่างคือแนว ดึง อืม กินเบิดบ่พี่ พี่ลึก
ว่าก็ติดกันคักแท้บาด
โอ้ นัวแซ่บกว่าเราใส่มะนาวเนาะ
แม่น
อืม หอมตะไคร้ หรือว่าหัวจิงไคร้บ่
แม่น หน้านี้แหละมดแดงไปตะกิน หน้ามัน
เบิดบ่ข้าว หากินหลายๆมันจั่งใหญ่เร็วๆเนาะ สดอันแม่จาน
อืมทั้งเผ็ดทั้งร้อนพร้อมกันเลยบาดนี้ คักบ่มื้อนี้บ่ดำ เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ เจ้าและพาข่อยมานั่งตากแดดเนาะ
มาให้แล้วมันโฮมอยู่ได้
อันนี้มันฮ้อนเนาะ
อืม
อืม มันต้องมายามมื้อแลง
หืม เปลี่ยนบรรยากาศ
เนาะ มันหนาวหลายเดือนเลย
เอาแบบว่า ฆ่าเชื้อโควิดไปในตัวบ่
เอ้ย กินนำกันหลายคนมันต้องเย็นอันนี้ได้ มันต้องฆ่าเชื้อไปนำ ร้อนๆนี่ อืม อืม
โควิดย้านแดดครับบ่ โควิดย้านแอลกอฮอล์
อืม
พาจานกับสังกะรีมาคามื้อนี้
โอ้ย ฮ้อนแรงอีหลี
หืม เอ้า ดึง นึกว่าปากบ่เลยแซ่บแฮง
แซ่บ
อืม
แซ่บคัก
บอกพี่บอกน้องเฮา สูตรนอกน้ำแข็งเพิ่นว่านี่
จักมื้อจะกินแบบจุ
อือหือ
บ่ดำ อืม
จุสลีบ่
แม่น คุยแต่งแจ่วคักๆนะ อืม
อืม หัวใหญ่ โอ้ยดึงดึง กินไปกินมากันทั้งเพชรทั้งจวดคือเพิ่นว่า
โอ้ย
กินซุ่มกันหลายคนแซ่บเนาะ
แม่น เอาให้บ่ดามจักบาทมันตัวเผ็ดๆลองมันตัว
เนาะ
เฮ้ยอืม นั่นแหละ
อืม จวดบาด อืม ข้าวเบาสังกะรีเบิดพี่น้อง อืม สังกะรีก็กินข้าวแซ่บ น่า
อืม เดี๋ยวบรรยากาศขนาดเลยมัน
เอาบรรยากาศจักหน่อย
อืม
เอา
เอา
กัด ฝีมือจาน มือใหม่จานเจ็ดยังสู้กินมือใหม่
มือใหม่บ่ครับ
อืม
โอ้เอาแบบ เมนูคักๆกว่านี้ มือใหม่มือหน้านี่แหละ
รอยเลือดเป็ดบ่
แม่น
โอ้
รายละเอียดเป็ด อย่าว่าได้บ่ดำสิพาไปกินอยู่อันคอกเป็ดเอง
เออ
อืมขนาดกินหอยเชอรี่ก็ยังว่า
ยังมากินอยู่หนองน้ำเลยน้อง
โอ้ย
อยู่หนองน้ำนะครับอยู่น่ะ
อืม
มาพิษแต่ภาพเพิ่นตากแดด
อืม หอยก็หน่วยใหญ่คำใหญ่
อืม
อื้อหือ
เพ่
ได้แล้วบ่
หน่วยใหญ่
อืม เอา โอ้
นั่น
จวดอีกจักหน่วยมันตู้หั่นน่ะบ่ดำบักพริกนะ คือสีงามแท้
อืม
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเบิ่งเอาเนาะ
อืม อิ่มบ่ เอาอีก
โอ้ยฮ้อนแดดเลยบ่ดำเลย อ่ะสู้
อืม
อืม
ลงเรือลำเดียวกันเลย
เรือแล้วเดียวกันเลยเพิ่นว่า
ว่าแต่ว่านอกน้ำแข็งนี่ก็พลอยดีคักเนาะ
อืม
อืม ผักใหม่ๆ หนุบเบิด เอาซ่อนหัวใหญ่ๆ เอาแม่จาน
เอา โอ้ย อืมเอ้ย นี่
อืม
อืม อืม
เอาเข้าอีกอยู่บ่
บ่ครับ
อืม
ฮ้อนทั้งเป็ดเนาะบ่ดำเนาะ
อืม คักแต่ว่านั่งกินนี่แหละ
อืม
นั่งไสก็บ่คักห่มใดก็บ่ดี อิ่มบ่
อืม อีไม่ได้บ่ดำเลย
สังกะรีเด้ อ๋อ คืออิ่มไวแท้
โอ้ย คัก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 
มึง
อืม บ่อีแม่นได้หัวหอยก็ห้าวปานเข้าบ่ดำนี่ ทั้งใหญ่
ใหญ่แฮง
อืม อืม เอ้า ไข่มดแดงได้อันนี้
เพื่อพี่เพื่อน้อง
ครับ
ผู้ที่เพิ่นหากินยากมันบ่มีเดะ
แม่น
อืม เพื่อพดเลยเนาะ แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องไปได้บัดอิ่มนะลำลาพี่น้อง
อืม
แม่นบ่บาวสักกะลี
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาลาได้เพิ่นไปกินจุตับนำเนาะข้าวก่อน เอ้าผิดพลาดแนวใดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมานั่งกินกะว่าแม่นมันสิห่มก็บ่ห่มจักเทื่อ
แม่น
พากันนั่งกินตากแดดแนวนี้แหละมันจังแซ่บเปลี่ยนบรรยากาศเอาบรรยากาศใหม่
แม่น มันจะคือฮอดกันนะบ่าวดำอืม
อืม คิดฮอดแต่ข้าวแต่ข้าวเฮาไปนั่งกินหอยเชอรี่ตากแดดนำกันหั่นนะเพิ่นว่า
ให้จื้อโลดนะ <laughs> อืม ว่าแดดแดดออกให้เจ้าคือฮอดข้อยโลดนะ
เอ้า โอ้ยเพิ่นว่าพี่น้องก็คือกันแหละครับแดดออกก็ให้เพิ่นคิดฮอดโลดนะ
อืม อืม
ก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆสูตรจานเทืองก็
ครับผม
ขอขอบคุณครับ